โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ วันนี้ครับคู่อังกฤษจบไปแล้ว อังกฤษน่าจะชนะที่ผมบอกไป และวันนี้ครับคู่ตีสองครับ สเปนเจอจอร์เจียนี่ ยามาลเจอกับ อะไรวะไอตัวเก่งของเขาอะสคาลิเลียอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน สุดยอดครับคนนี้ครับโอ้โหโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมตบโปรตุเกสมาตั้งแต่นาทีที่ 2 แล้วก็ช็อตไปเลยโปรตุเกสบุกเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้าแพ้ไป2-0ครับ พาก็เลยพาเข้ารอบมาเป็นประวัติศาสตร์ของจอร์เจียเลยครับ แล้วก็สเปนครับ เป็นแชมป์กลุ่มมาครับ ชนะมา 3 นัดรวดครับ เป็นทีมเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้เลยครับ ที่ชนะรอบแรกมา 3 นัดรวด แล้วก็ได้ 9 คะแนนเต็มครับ ตอนแรกก่อนที่จะมาแข่งเนี่ยเขาอยู่ประมาณเต็ง 5 เต็ง 6 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ตอนนี้ครับบ่อนรับพนันตามกฎหมายของประเทศอังกฤษครับเขายกให้สเปนเป็นเต็งหนึ่งครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย มันก็น่าจะเต็งหนึ่งหรอก โชว์ฟอร์มดีสักขนาดนี้ โดยเฉพาะนิโก้วิลเลียม พยายามหารูปและชอบนิโก้วิลเลียมมากกว่ายามไอ มากกว่าคนนี้ แต่ว่าก็หารูปไม่ได้ก็คนนี้ไปแล้วกัน ส่วนความพร้อมขุมกำลังของสเปนครับ ต้องรอเช็คฟิตนาโนเฟอร์นันเดสและอายโซเปเรสเฮ้ย ไม่ต้องไปเช็คหรอก ยังไงมันก็ไม่ได้ลงเปเรสเนี่ย แต่จะได้โรดี้โอ้โห ตัวนี้สำคัญ ห้องเครื่องคนสำคัญพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับ ซึ่งเกมนี้กุนซือรุยเดราฟวนเต้ทำทีมยอดเยี่ยมมาก เตรียมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ จัดหนักให้จอร์เจียครับ เพราะว่าผมไปอ่านข่าวในเพจของฟุตบอลจอร์เจียเขาก็มั่นใจเขานะ เขาบอกว่าอันเนี้ยคนเนี้ยสคีเลียเนี่ย ถือว่าสุดยอดจะพาทีมประสบความสำเร็จได้ครับ เออเลยจ้าแผง back four ครับ ใช้ดานี่กาบาฮาวโรบินเรอโดมัง เอมริกลาป็อก โอ้โห ชื่ออย่างกับฝรั่งเศส และมักกูกูเรยาที่อยู่สเปนนี่ร่างทองหัวฟูๆอ่ะที่วิ่งทั้งทั่วสนามเลยแอสซงแอสซิสด้วยสกัดเข้าบอลอย่างโอ้โหถือว่าสุดยอดครับ แม่ทีมนี้มันดีจริงๆนะ รู้สึกมันลงตัวสเปนทีมเนี้ย แล้วไปเจอเยอรมัน โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยว่ะ ส่วนกองกลางครับประกอบไปด้วยเปรดี้ โรดี้ ฟาเบียนหลุย และสามประสานแนวรุก นิโก้วิลเลียน ยามินลามาล และอาวาโล โมราตานึกชื่อเกือบไม่ออก เฮ้ย เป็นหน้าเป้าของสเปนมันนะอย่างช้านานอย่างยาวนานเลยนะโมราตานะ จอร์เจียครับ ที่บอกไปว่างัดฟอร์มเก่งดับซ่าโปรตุเกสมา2-0ทำให้มี 4 แต้มจนอันดับ 3 ที่ดีที่สุดเข้ารอบมาครับ เกมนี้ครับ จอร์เจียจะหมดสิทธิ์ใช้งานอันเซอร์แมคคาร์ดบิสวิลลี่ซึ่งติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 2 ใบ โอ้ย และตัวสำคัญด้วยนะคนนี้จำชื่อได้อยู่ ส่วนผู้เล่นที่เหลือก็พร้อมลงสนามครบครันครับ กุนซือวิลลี่ซายอชาวฝรั่งเศสครับ จะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่เอาชนะโปรตุเกสลงสนามครับ แนวรับใช้ 3 เซนเตอร์แบ็กมีโซโลมอนเคเคเวีย กูรัมคาเซีย และลาซาดาวาลีโดยมีรูกาโรชอยวิลลี่ และโอตาคาบาบัสเซ่เป็นฟูลแบ็กซ้ายขวาครับ แดนกลางใช้โจจี้ซัตเวซัสเซ่ จอร์จี้โคโรรัสวิลลี่ และโอตาคิเทชวิลลี่ โอ้โห ชื่อเรียกยากจริง ๆ เลย โดยมีคู่กองหน้าเป็นควิซ่าคาวารัสเคเลียอาฮาสคาวัตสเคเลีย ประสานงานกับจอร์เจล มิคาคารัสเซ่โอ้โหซึ่งซัดไปแล้ว 3 ประตูนำเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์นี้อยู่ครับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ รายชื่อที่คาดว่าน่าจะลงสนามครับ เอาสเปนก่อนนะ อูไนซิมมอน ดาเนียลกาบาฮัน โรบิน เรเดอร์มัง อาเมริก ลาป็อก มาร์กกูกูเรยา เปรดี้ โรดี้ ฟาเบียนรุย นิโก้วิลเลียม ยามีนราเมา และอาวาโต โมราตา ส่วนจอร์เจียครับมาในระบบ 3 4 3 โอ้โห จอร์จี้ มาตาตัสวิลลี่ โซโลมอน เคเวอร์คูเรีย ลูกาโรรอชวิลลี่ กูรัมคาเซีย ราซาดาวารี โอตาคาคาบัสเซ จอร์จี้ซัตเวตัสเซ จอร์จี้โคโรรัสวิลลี่ โอตาคีเทียสวิลลี่ ควิซ่าคาวารัสเคเรีย และจอร์เจตมิคาตราเซ โอ้โห ถือว่าสุดยอดครับ ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นครับ จอร์เจียเป็นทีมเต็งลำดับท้ายๆที่ถูกมองว่าน่าจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปก่อนเลยนะจ๊ะ แต่ว่าก็เข้ารอบมาได้แบบหักปากกาเซียนครับ อย่างไรก็ตามก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชัยชนะสำคัญเหนือโปรตุเกสสร้างความฮึกเหิมสร้างความมั่นใจให้กับทีมเขาอย่างมากสำหรับเกมนี้ครับจอร์เจียต้องเจอของจริงอย่างสเปนครับ ซึ่งชนะมา 3 นัดรวด และยังไม่เสียประตูให้ใครเลย อีกทั้งทัพกระทิงดุเตรียมงัดฟอร์มเต็มอัตราศึกลงสนามครับ นอกจากนี้ทั้งคู่เพิ่งเจอกันมาแล้วในยูโร 2024 รอบคัดเลือก แล้วเป็นไงจ๊ะ สเปนก็บุกไปถล่มเละเทะว่ะ 7-1 และกลับมาย้ำแค้นในบ้านอีก 3-1 เฮ้ย ไปกลับโดนไป 12 โอ้โห หวานเจี๊ยบว่ะ คู่นี้ไม่ต้องคุยอะไรกันมาก สุดท้ายเชื่อว่าเกมนี้ก็ไม่น่าจะพลิกล็อกอะไรกันมากมายครับ เพราะขุนพลกระทิงดุโหดจัดประหลัดบอก ยิงยังไงก็เข้า โดยเฉพาะนิโก้วิลเลียมได้ลงไหมจ๊ะ ได้ลงแน่ๆ นิโก้วิลเลียม ยามีนลาเมา โมราต้าเผลอๆวันนี้แม่งแฮตทริก สเปนชนะไป 3-0 หวานเจี๊ยบลูบปาก แล้วไปรอเจอเยอรมันได้เลย คู่นั้นแหละถึงถือว่าสุดยอด สเปนชนะครับ ฟันธงโชะโชะชนะแบบหวานๆเลย ชนะแบบสบายๆ 3-0 จ้ะ อือหือ